สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เย็นๆกำลังเลิกงาน ตอนนี้นั่งรถไฟใต้ดินค่ะ มาลงที่สถานีสุขุมวิท แต่คนเยอะมากค่ะ แล้วก็รถเสียเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเป็นรถไฟที่เสียเวลา อันนี้รถไฟฟ้าใต้ดินก็เสียเวลาเป็นเช่นกันค่ะ พอดีเมื่อกี้ที่ขึ้นมากดกล้องถ่ายไม่ทัน ผู้โดยสารไม่สามารถเข้าในขบวนรถได้ แล้วก็ เพราะว่ามีการล่าช้าค่ะ แต่ก็เจ้าหน้าที่จะประกาศตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวออกจากตรงนี้แล้วก็ไปดูขาเข้าค่ะ ว่าคนจะรอรถไฟใต้ดินเยอะขนาดไหน สุขุมวิท ที่สถานีสุขุมวิทตรงอโศกค่ะ คนเยอะมาก ตอนนี้กำลังทยอยเข้าไปในชานชาลา ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นทางเข้ารถไฟใต้ดินสถานีอโศกค่ะ คนเยอะมากค่ะ ลงไปใช้บริการรถไฟใต้ดินวันนี้ ผู้โดยสารเยอะมากค่ะช่วงนี้ แล้วก็จราจรติดขัดมาก ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติจริงๆค่ะ ตอนนี้ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สุขุมวิทค่ะ ตรงอโศก คนเยอะมาก ดูฝั่งที่ ข้ามไฟแดงไปค่ะ ไฟรถแดงเถือกเลย รถเยอะมากค่ะวันนี้ อันเต็มสถานีอโศกค่ะ ช่วงเวลาพีคๆอย่างนี้จะได้ลงตรงบันไดค่ะ ส่วนบันไดเลื่อนทางขึ้นมาเขาก็จะเปิดให้ขึ้นทั้งสองช่องทาง แล้วก็จะให้ใช้ สะพานที่ลง บี ที เอส ค่ะ ในการเชื่อมต่อไปสถานี รถไฟใต้ดินสุขุมวิท ตอนนี้ผู้โดยสารเยอะมากค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นรอยเชื่อมเป็นจุดเชื่อมระหว่าง BTS MRT ตู้แมชชีนก็เยอะมากค่ะ รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนิดๆหน่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ